อร่อยมากเลยค่ะนะคะ จะออกหวานเปรี้ยวนะคะ อันนี้คือกินเล่นๆนะ จะมาทำแจ่วมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในประเทศอังกฤษนี่ก็จะมีปัญหาในเรื่องที่ว่าของกินนี้มันแบบว่าของแซ่บๆ เหมือนคนอีสานบ้านเรานี่มันก็ค่อนข้างที่จะหาค่อนข้างยากหน่อยเนาะ ประกอบที่นี้ เพื่อความสะดวกเราก็เลยมาปรับปรุงเมนูนะคะ อาหารการกินต่างๆนะคะ ตาม ผักสวนครัวรั้วกินได้ที่เรามีอยู่นี้นะคะ ก็เลยมีการ ทำอาหารจานนี้ขึ้นมานะคะ ตามสไตล์ของเรานะคะ อาจจะอันดับแรกเราก็คือซอย หอมใหญ่ลงไปนะคะ หอมใหญ่ก็จะเป็นหอมเล็กก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ชอบนะคะ ทีนี้มะเขือเทศลงไปนะคะ ซอยลงไปนะคะ โอเคนะกำลังดีนะคะ ขนาดนี้ ตัวนี้เก็บไว้ก่อน ไปก็เป็นใส่มะนาวเลยนะคะ ใส่มะนาวลงไป
Give that a spray, keep them out a bit, that way they can run. Shut them up a bit and spray it round that area where the
ออกก็จะออกหวานหน่อยนะคะ เป็นหวานมะเขือเทศ เปรี้ยวมะนาวนะคะ แล้วก็ใส่เค็ม
Stock and
ลงไปนะคะ อันนี้เราก็ใส่สะระแหน่ด้วยนะคะเครื่องปรุงเรามี
drive that and sweeping, sweeping and just spray that out. That's you just running it off.
ผักจากสวนเรานะคะ
Stuff you do round
หอมไปด้วยนะคะ
and I reckon when the blow out stuff it and uh, like powder in the next one. And so boys a bit that starting world, it was just uh,
ทีนี้เราก็ปรุงด้วยนะคะ ใส่น้ำปลานะ ก็ปรุงรสเนี่ยตามเราชอบนะคะ โอเค ชูรสหน่อยหนึ่งนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ หน่อยหนึ่งแล้วก็ เราก็พริก คั่วนะคะ
Well, I'm saying no, but I think I think
ค่ะก็ประมาณนี้นะ คะอ่า
uh,
เสร็จแล้วนะคะ
and uh, down Plaza.
เติมด้วย ขึ้นช่ายน้อยนะคะ หอมๆ โอเค
No, I I just like
ชิม นะคะ อืม
Seen sandwich we had last night.
หวานมากเลยค่ะ
There was a
ไม่ใช่หวานชูรสนะคะ
that on there. We had some.
หวานมะเขืออาหารจานง่ายๆของเรานะคะ วันนี้นะคะ
Yeah, I promised
ถ้าใครอยากทำนะคะ บอกได้เลยว่ารสชาติของเขานี่สุดยอดมากเลยนะคะ หวานจากมะเขือเทศนะคะ เค็มนิดจากน้ำปลา แล้วก็ นะคะ เปรี้ยวนิดจากมะนาวหรือว่าไลม์นะคะ
Plate as well.
นะคะ
You should have seen his face. He did manage to eat it. Yeah, steak and that's
นี่ก็คือแจ่วมะเขือเทศนะคะ ก็แจ่วเนี่ยก็คือคำอีสานนะคะ ที่เราเอ่อมาปรับใช้ในประเทศอังกฤษนะคะ เพราะว่าแจ่วนี่จะหากินยากนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เลยพยายามปรับใช้ของแซ่บๆอาหารแซ่บๆนะคะ ว่าเราจะทำยังไง ทีนี้เรามีมะเขือเทศนะคะ เราก็มาปรับปรุงเป็นแจ่วมะเขือเทศ กินกับข้าวเหนียวน้ำลายไหลนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะนะคะ จะออกหวานเปรี้ยวนะคะ อันนี้คือกินเล่นๆนะ <laughs> อืม อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเขาจะออกหวานเปรี้ยวนะคะ แล้วก็เค็มนิดหนึ่งนะคะ ซอยสดลงหน่อยนึงนะคะ ไข่เจียวที่แสนอร่อยเลยค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกันนะคะ อืม แซ่บอีหลีค่ะ อร่อยมากเลย อยากให้เพื่อนๆนะคะ ไปลองทานนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติเขา เป็นอาหารจานง่ายที่ทำแป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยนะคะ เนี่ยจะบอกให้นะคะ ไม่ถึงห้านาทีเลยนะคะ แล้วเราก็มากินกับข้าวเหนียวเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> แล้วเราก็มากินกับข้าวเหนียวแล้วก็ไข่ดาว ไข่เจียว เอ๊ะ วันนี้ทำไมพูดอะไรผิดๆนะคะ ไข่เจียวด้วยนะคะ สงสัยเป็นเพราะพูดภาษาไทยแน่เลยนะคะ ปกติเราพูดภาษาอีสานเนาะ วันนี้อยากพูดภาษาไทยลองดูนะคะ ก็เลยเป็นขัดๆนะคะ เนี่ยนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บอีหลีนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะกินกับข้าว ข้าวจี่แล้วค่ะเด้อ จะทำข้าวจี่นะคะ ไปกินในโรงงานค่ะ